สวัสดีครับท่านผู้ชม พบกันอีกครั้งนะครับ ห่างเหินกันไปนาน คือไม่ใช่ห่างเหินหรอก ก็มีคลิปแต่ว่ามันไม่ใช่คลิปที่เกี่ยวกับเงินบุญ คือต้องยอมรับว่าช่วงนี้ ภารกิจผมเนี่ยเยอะ คือต้องเดินทางไปต่างจังหวัดไปทำข่าว ก็เลยไม่ค่อยได้พูดถึงเรื่องนี้ แล้วเมื่อไม่กี่วันเนี่ยก็มี ผู้ติดตามของผมคนหนึ่งเนี่ยก็บอกว่าคุณลืมเรื่องเงินบุญไปเลยหรือ ไม่ทำต่อเลยหรือทำทำนะครับ ไม่ใช่ไม่ทำ แต่แต่ว่าต้องบอกอีกอย่างหนึ่งว่า ทำมาตั้งนานเนี่ย คนส่วนใหญ่นะอันนี้อันนี้เรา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 พูดตามความจริงนะ คนส่วนใหญ่เนี่ย ก็ยังเชื่ออยู่อืม ส่วนที่ไม่เชื่อก็มีไม่ไม่ใช่ไม่ไม่มีนะครับ บอสบางคนก็ติดคุกไปแล้วนะบอสหัวสายติดคุกไปแล้ว แต่แต่บางส่วนก็ยังไม่ติด อืมก็ต้อง คือส่วนหนึ่งอ่ะเราก็บอกว่า มันก็เหมือนเรามีกำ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 ลังใจเออเราทำให้บางเราทำให้สังคมมันดีขึ้นบางคนก็เลิกเชื่อเรื่องเหล่านี้บางคนก็ยังเชื่ออยู่ แล้วเมื่อไม่กี่วันเนี้ย ก็มีคนไลน์มาคุย ว่าครอบครัวเดือดร้อนเหมือนกันคือมาบ่นกับเราไงบ่นกับผมเนี่ยทำไมไม่ถูกจับทำไมมัน จะบอกว่าไงล่ะก็คือจะบอกตรงว่า ผมไม่ใช่เจ้าหน้าที่ตำ ตำรวจแต่ผมเป็นนักข่าวแล้วผมใกล้ชิดกับพวกที่ถูกแอบอ้าง พวกนายแบงค์พวกอะไรที่ถูกแอบแอบแอบอ้างเนี่ย ก็คือผมไปทำข่าวกับพวกนี้อยู่อยู่แล้วถึงได้เอาความจริงมาเปิดเผยว่าเงินพวกนี้ มันไม่มีจริงใช่ไหมครับแต่ถ้าเกิดจะให้ผมไปจับไปอะไรเนี่ยมันมันมันทำไม่ได้ที่สำคัญก็คือว่า ผู้เสียหายเนี่ยอันนี้พูดตรงนะผู้เสียหายเนี่ยมันไม่ใช่คนที่ลงทุนอ้าวเดี๋ยวจะเดี๋ยวคนจะสับสนผู้เสียหายคือ ญาติพี่น้องลูกเมีย ผัวอ้าวที่อยู่ในบ้านเนี่ยที่มีความทุกข์กับเรื่องนี้เขาเสียหายแต่คนที่ลงทุนเนี่ยที่ยังไม่ตาสว่างนะถ้าตาสว่างแล้วก็สาธุอนุโมทนาด้วยแต่ที่ยังไม่ตาสว่างเนี่ยเขายังมีความฝันมีความหวังว่าเงินพวกนี้จะได้ พันแลกล้านเนี่ย และที่สำคัญเนี่ย พวกนี้ก็กล่อมอยู่เรื่อยเรื่อยพวกหัวสายพวกบอสเนี่ยกล่อมอยู่เรื่อยอย่างเมื่อเร็วๆเนี่ยมีอะไรครับเขา จะยกอะไรเกซาร่าเคยได้ยินใช่ไหมครับเกซาร่าเนซาร่า reset ระบบการเงินเปลี่ยนแปลงการเงิน ผมก็ดูอยู่นะไม่ไม่ใช่ไม่ดู มีการออกโครงการด้วยนะโครงการเกซาร่าทำเหรียญด้วยซึ่งไอเหรียญเกซาร่าอะไรพวกนี้ เหรียญดิจิตอลเนี่ยกลตก็ยังไม่ได้ให้อนุญาต ก็คือว่ามีความเสี่ยงที่คุณจะถูกหลอกนะครับ และที่สำคัญเนี่ย ไอ้คำว่าเกซาร่าเนี่ยเอามาอ้างเอามาอ้างกันเลยนะว่าจะมีการ reset ระบบการเงินคือพูดง่ายๆว่าจะทุกคนจะไม่เป็นหนี้จะมาใช้หนี้ให้เฮ้ยเป็นไปได้เหรอ <laughs> คุณว่าพวกธนาคารพวกแบงก์จะยอมหรือครับแม้กระทั่งก่อนเลือกตั้งประธานาธิบดีเนี่ยก็อ้างว่าทรัมป์ใช่ไหมทรัมป์เนี่ยเป็นฝ่ายอะไรเป็นฝ่ายดีจะมาช่วยใช้หนี้ให้คนทั้งโลก คุณว่าเป็นไปได้ไหมมันเป็นไปไม่ได้หรอก ทรัมป์พูดเองตอนหาเสียงว่าอะไร America First ใช่ไหมเขาต้องเอาประเทศเขาแล้วทำไมเขาจะมาแบก แบกแบกประเทศเรา แล้วเราเป็นใครที่เขาจะเอาเงินมาให้เราถูกไหมครับที่สำคัญเนี่ยไอ้คำว่าเกซาร่าเนี่ยเอามาอ้างว่าอะไรเอามาว่าอ้างว่า reset ระบบการเงินคือจะใช้ค่าเงินเดียวกันตลอดจะไม่มีคนจนจะเอาเงินมาให้ทุกๆทุกๆทุกคน ทุกคนจะเป็นมหาเศรษฐีเฮ้ย เป็นไปไม่ได้นะคุณมันผิดหลักของความเป็นจริงและที่สำคัญนะ ระบบนี้ยังไงมันก็ใช้ไม่ได้คุณคิดดูดิแล้วพวกที่แลกเปลี่ยนเงินตราต่างประเทศใช่ไหมพวกที่ค้าเงินเขาจะยอมเหรอจะอยู่ได้ยังไงจีนจะยอมเหรอใช่ไหมอยู่ๆอเมริกาจะมาสั่งเฮ้ยคุณต้องใช้ระบบ กฎหมายเกซาร่าทั่วโลกนะค่าเงินต้องเท่ากันหมดนะ มันเป็นไปไม่ได้หรอกครับแม้แต่รัฐบาลไทยก็รับไม่ได้เพราะอะไรมันขาดเสถียรภาพทางการเงิน คือค่าเงินแต่ละประเทศเนี่ยมันไม่เท่ากัน กันอยู่แล้วค่าครองชีพเงินเฟ้อเนี่ยมันมันก็ต่างกัน ดังนั้นไอ้เกซาร่าเนี่ยมันไม่มีหรอกครับ เกซาร่าเนซาร่าอะไรพวกเนี้ยมันเป็นแค่ การหลอกลวงพูดพูดตรงนะ ผมเคยได้ยินได้ยินได้ยินมาว่า มันเคยมีคำเนี้ยคำเนี้ยก็คือมันเหมือนเป็นแชร์ลูกโซ่ของของอเมริกาเคยถูกใช้อยู่ก็คือหลอกคนอเมริกันเนี่ย ไม่ใช่ว่าฝรั่งจะไม่ถูกหลอกนะครับฝรั่งก็มีแชร์ลูกโซ่ แต่ แต่ว่าเขามีกฎหมายควบคุมมีอะไร แล้วไอ้เกซาร่าเนี่ยก็ถูกเอามาใช้คนอเมริกันก็ก็หลงเชื่อก็ไปลงทุนสุดท้ายก็ถูกหลอก และมันก็หายไปเกซาร่าเนี่ยหายไปนะ หายไปนานมากจนกระทั่งมีใครบางคนเนี่ยถูกหยิบยกขึ้นมาใช้เพื่อเพื่ออะไรเพื่อกล่อมสมาชิกที่ลงทุนเงินบุญเพราะเงินบุญมันยังไม่ออกคือมันคือที่มันไม่ออกเพราะอะไร เพราะมันไม่มีถูกไหมครับเงินพวกนี้มันมันมันไม่มีหรอกพวกนี้ก็กล่อมสมาชิกกล่อมแบบว่าเหมือนกับให้ขนมหวานอ่ะเดี๋ยวจะมีเกซาร่าออกมาเดี๋ยวทำจะนำเงินมาใช้หนี้ทุกคนหมดทุกคนจะร่ำรวยกันหมดซึ่งมันเป็นไปไม่ได้หรอกครับไม่มีทาง และที่สำคัญเนี่ย ในฐานะผมเป็นนักข่าวเนี่ย ผมเนี่ยไปคุยเลยนะไปคุยกับ ท่านอาจารย์ท่านหนึ่งก็คือดร.วิสิทธิ์ ของบริษัททรินิตี้เนี่ย คือผมก็ถามท่านตรงๆเลยเรื่องเกซาร่าเนซาร่าเนี่ยคุณรู้ไหม หน้าแทบแตก <laughs> ท่านบอกไม่ไม่รู้จักเฮ้ยคุณเชื่อนักการเงินระดับชาตินะครับ ที่เขาทำบริบริษัทหลักหลักหลักทรัพย์เนี่ยบล.ทรินิตี้เนี่ย แล้วก็เขายังไปร่วมกับ ไอ้ กับคุณท็อปจิรายุทธอีกก็คือทำไอ้เนี่ยบิสบิสบิสขับใช่ไหมครับคือเขาอยู่ในวงการเนี้ยเขายังบอกเขายังไม่รู้จักเกซาร่านะเดี๋ยวผมมีคลิปให้ดู ซึ่งซึ่งซึ่ง ซึ่งบอกตรงนะว่า คนถามเนี่ย ก็ ก็ไม่ได้คำตอบคนตอบก็ไม่รู้ว่ามันคืออะไรใช่ไหมแล้วมันจะเป็นไปได้ไงว่าไอ้เกซาร่ามันจะมีเกซาร่าเนซาร่าเนี่ยมันไม่มีหรอกครับมันเป็นแค่เขาประวิงเวลาประวิงเวลาไม่ให้ พวกคนที่หลงไหลเนี่ยไปทวงเงินเขา ทุกวันนี้เขาก็ยังหลอกขายโปรอยู่นะก็ยังหลอกกันอยู่เนี่ย ทีนี้ก็มีข้ออ้างอีกบอกว่าทำอะไรนะทำเอาเงินมาให้พอทำไม่ได้เป็นประธานาธิบดีเงินก็จะเลื่อนไปอีกมันจะเลื่อนไปเรื่อยๆอย่างเมื่อปลายปีที่แล้วใช่ไหมเขาบอกได้ได้ใช้เงินก่อนปีใหม่แน่นอนเงินออกจนป่านนี้นี่มันจะปีหกสี่แล้วครับก็ยังไม่ออกผมก็ฟันฟันธงได้เลย คนที่ลงทุนน่ะไม่ได้เงินหรอก ไม่ได้คือไม่ได้ซ้ำเติมไม่ได้อะไรนะแต่มันไม่มีหรอกเงินพวกนี้ คุณต้อง หนึ่งเลย ต้องต้อง deadline ถ้าคุณลงทุนคุณต้องกำหนด deadline เลยว่าจ่ายเมื่อไหร่ใช่ไหม แล้วไอ้การลงทุนแบบนี้มันต้องมีเอกสารมีสัญญาจู่ๆเอาเงินไปให้เขาเป็นร้อยเป็นพันบางคนขายทั้งบ้านขายทั้งรถเพื่อหวังรวยจากทางนี้ซึ่งมันเป็นมันเป็นไปไม่ได้บอกกี่ครั้งกี่ครั้งแล้วว่าเป็นไปไม่ได้ผิดหลักของความเป็นจริงไม่งั้นเจ้าสัวใช่ไหมเจ้าสัวเจริญเจ้าสัวซีพีเขาก็ลงทุนแล้ว แล้วเขาก็รวย กันแล้วสิไม่ไม่ไม่ต้องทำอะไรไม่ต้องทำหากิน เนี่ยคือมันเป็นนิสัยของ ส่วนหนึ่งนะไม่ได้ทั้งหมดนะส่วนหนึ่งของคนไทยเนี่ย ไม่ชอบการที่ว่าค้าขายมันก็เลยตกเป็นเหยื่อของแชร์ลูกโซ่พวกนี้ไม่ชอบการที่ออกไป ที่บอกว่าต้องมีความอดทนต้องหาเงินเพียงแต่เขามาหลอกว่าลงทุนเท่านั้นเท่านี้ไม่ต้องทำอะไรอยู่เฉยๆหรือว่าไปชวนคน ก็จะมีเงินใช้ซึ่งมัน ซึ่งมันเป็นไปไม่ได้คือมันมันจะได้ช่วงแรกๆเพราะมันเป็นแชร์ลูกโซ่อ่ะกลับมาที่เงินบุญเงินบุญก็ยิ่งไปกันใหญ่เลยไม่มีทางเป็นไปได้ คิดดูนะครับผมเนี่ย โดนขู่นะผมโดนขู่เลยนะ โดนขู่ว่า ดี เอส ไอ จะออกหมายจับ สอง สอง สองปีมาแล้วครับ สองปีมาแล้ว ดี เอส ไอ ไม่มาจับผมสักทีผมก็รออยู่เนี่ยรอให้ ดี เอส ไอ มาจับ ก็ไม่มาจับเขาบอกว่าข้อหาอะไรครับข้อหาขัดขวางเงินบุญข้อหาขัดขวางเงินแสนล้านที่จะเข้าประเทศ ข้อหานี้มีเหรอครับมันไม่มีหรอก และที่สำคัญเนี่ย ดี เอส ไอ เนี่ยผมก็เคยไปพบไปสัมภาษณ์ไปอะไรคือเมื่อปีที่แล้วเนี่ย ทางกลุ่มที่ผมอยู่เนี่ยก็คือห้องชำแหละก็ได้ มีการเชิญปปงมีการเชิญเจ้าหน้าที่ของรัฐมาพูดมาคุยเราก็มีการเชิญพวกหัวสายพวกบอสเนี่ยให้มาชี้แจงกันด้วยเออคุณมีหลักฐานไหมว่าเงินพวกนี้มันมีจริงเอามาชี้แจงกันก็ไม่มากันมีแต่พวกผมนี่แหละ ที่ไปและที่สำคัญเนี่ยผมออกมาหลายคลิปแล้วบาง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 คนที่ดูก็จะเห็นว่าปปงก็ปฏิเสธ ว่าพวกนี้มันไม่มีมันหลอกลวง แล้วผมจะบอกให้นะ เมื่อไม่กี่วันเนี้ยก็มีคนมาก็มีคนมาขึ้นศาลเพื่อ ฟ้องร้องน้าหลุยต่อ น้าหลุยตาตาทิพย์เนี่ยทุกวันนี้ก็ยังอยู่ในคุกแล้วก็มีเจ้าทุกข์ก็มาชี้ตัวเพิ่ม ใช่ไหม ตอนจับใหม่ๆอ่ะน้าหลุยบอกอะไรบอก ยู เอ็น จะมาช่วย สุดท้ายมาไหมครับตอนนี้ไม่มีมาหรอก ก็มันไม่มีไงคือแกตาทิพย์แต่แกลืมดูอนาคตตัวเองไม่มีตาทิพย์ ถูกจับจน จนได้ฉะนั้นเนี่ย เงินพวกนี้ไม่มี ยืนยันยังไงก็ไม่มีผมเอาเกียรติของการทำสื่อมวลชนเนี่ยเป็นประกันเลย ทำข่าวมายี่สิบกว่าปีเนี่ย มันไม่มีหรอก เงิน เงินบุญเนี่ยทั้งผู้หลักผู้ใหญ่ในวงการเงินเนี่ยผมคุยมาหมดแล้ว และพวกนี้ที่แอบอ้างเนี่ยผมท้านะอันนี้ท้าท้าเลยเนี่ยตอนเนี้ย คือ อยากดีเบตอยากดีเบตกับพวกบอสพวกพวกหัวสายถ้าคุณมั่นใจคุณมีหลักฐานว่าเงินบุญมีจริง เรานัดมาเจอกันแล้วมาคุยกันเพื่อจะรู้ว่ามีจริงหรือไม่มีจริง กล้าไหมครับกล้ารับคำท้าผม ผมไหม ถ้าคุณกล้า ผมก็พร้อมที่จะไปพบคุณ จากสถานที่มาขอเป็น ขอเป็นสื่อขอเป็นสื่อหลักก็ได้หรือจะเป็นที่ แบงก์ชาติก็ได้จะเป็นที่คลังก็ได้ เพียงแต่ขอให้คุณ เป็นบอสเป็นหัวสาย มาท้าดีเบตกันครับผมยืนยันได้ว่า พวกนี้หลอกลวงเงินบุญไม่มีจริงเงิน พวกนี้หลอกลวงเงินบุญไม่มีจริงเชื่อผมครับ เพราะผมเป็นสื่อมวลชนถ้าคุณไม่เชื่อผม แล้วคุณจะเชื่อใครใช่ไหมครับสวัสดีครับ ดรนี้ผมถามนอกประเด็นนิดนึงคือมีคนฝากถาม คือตอนนี้มันมีคนพูดเรื่อง เกเกซาร่าเกซาร่า
อะไรนะ
มันมีคนพูดถึงระบบเงินเกเกซาร่ากับเนซาร่า
ครับนอนดอลลาร์กับนอนดอลลาร์
ไม่ฮะมันมันพูดเกเกเกซาร่าแล้วแล้วระบบการเงิน มันมีข่าวไหม
ไม่ไม่ไม่ได้ยินตรงนี้ครับครับผมครับครับ
ไม่มีข่าวนี้ใช่ไหมครับ